คือถ้าผมมาห่วงเงิน ห้าพัน นะกับผมแบบห่วงว่าคนดูของผมจะไม่ได้ดูอะไรที่มันเมามันอ่ะ เออหัวใจเขาจะไม่ได้แบบ นี่แหละวะเศษตังหลังตู้เย็นหอบเงิน ห้าพัน หนีลงคันนาไปอ่ะดูสิว่ามันจะเป็นยังไงขออนุญาตลัวแล้วมาดูทีเดียวไปครับจ่าย สองพัน ได้มา หนึ่งร้อยห้าสิบ แปดพัน หมดไปแค่ แปดพัน ถูกเราได้มาตั้ง เราได้มาตั้ง หมื่นสี่พัน แน่ ใช่ไหมเติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่งจัดเลยที่เปทูวินเสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้นเพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมายราคาโคตรถูกจ่ายสบายจะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวินเอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็นออฟตัสซีโร่เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันทีหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับผม ไม่ติดเลยวะ อ้าวเฮ้ยเพื่อนคีย์บอร์ดเป็นไรอะ เป็นอะไรเนี่ยพิมพ์ไม่ติดเลยอะพังแล้วมั้งทำไมไม่เข้า Mercular หาของดีๆล่ะเดี๋ยวนี้ก็ใช้กันแต่ Mercular ทั้งนั้นแหละก็ใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ไม่ใช่ละ
ก็เพราะว่า Mercular เขามีแต่ของดีๆ gadget สดใหม่หูฟังร้อนๆโน้ตบุ๊ก พี ซี ราคาก็ถูกใจจัดส่งถึงไวทันใจพี่ๆก็จัดไปเลยซื้อ Mercular เลยครับ Mercular Mercular gadget ที่ใช่ยังไงก็ Mercular จำให้ดีนะครับที่เดียวจบครบทุกไอเดียถ้า gaming gear ต้อง Mercular เลยครับ ก็ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ดาวนักลัดไลท์นี่ครับผมและวันนี้ผมก็จะมาเปิดไข่คาฟ้าสกอร์นี่ครับผมหาน้องๆนะครับที่เขาลิมิตง limited กันนักหนาบวกสตง stat บวก X พง เอ็กซ์ พี ดงดอบนะครับผมรีเป็นที่เรียบร้อยนะครับมีโควต้าให้เราทั้งหมดหนึ่งร้อยฟองเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงจัดมาเลยยี่สิบฟองก่อนแต่ผมขอรัวก่อนเลยนะครับคลิปนี้ผมบอกเลยว่าไม่ต้องพูดเยอะนะครับของที่มีอยู่ในนี้นั่นก็คือนะครับ Golden Fish นะครับผมราคาค่อนข้างดีแล้วก็ต่อมา Dropping Gunslinger ราคาก็ค่อนข้างดีอันนี้นะครับอันนี้เฉยๆนะ Casting อันนี้เฉยๆนะครับเฉยๆ ชุดนะครับอันนี้ก็เฉยๆแต่ถ้าบวกเยอะก็ก็ดีนะสองร้อยกว่าๆผมเห็นถ้าบวกเยอะๆนะอื ซึ่งวันนี้เรามี limit อยู่ที่หนึ่งร้อยอันเท่านั้นนะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงคลิปวิดีโอนี้มันจะรวดเร็วและว่องไวทันทีถ้าคุณไม่ได้กดไลค์ไว้เนี่ยคุณอาจจะกดไม่ทันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว กดแล้วยังครับ กดแล้วยังครับ กดก่อนเลยเพราะว่ามันจะเป็นอย่างนี้ครับหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด เอ้ย เอ้ย ชื่อพุ่ง how much โอ้ยมันที่มา how much เลยว่ะ เออมัน how much ไปเลยไม่ต้องไป search ราคาเข้าใจปะ ผมบอกแล้วลูกค้าเข้าเลยความต้องการ demand แบบนี้ supply แบบนี้ อืมไหนขอดูหน่อยสิ อุ๊ย Cat Land Balloon ผมเองก็จำราคาไม่ได้เลยนะครับไม่รู้ว่าจะแปรผันไปเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเราไป search ดูแล้วกันนะครับผม เอ้ยแต่ว่าเปิดทีละยี่สิบแล้ว search น่าจะคุ้มกว่านะเปิดทีละสิบเนี่ยผมว่ากาก ร้อยห้าสิบบาทจดจดเลย จดเลยร้อยห้าสิบบาท ลูกโป่งแบบอลลู จด ร้อยห้าสิบบาท สิบห้า สามสิบสี่ร้อยห้าสิบบาท คาฟ้ายูนิฟอร์ม คาฟ้ายูนิอุ้ย เรียบร้อยอะดิสามหนึ่งสามหนึ่งสองสามเก้า พันสองอะดิ เออแต่เดี๋ยวผมตีบวกดีกว่าเดี๋ยวผมคลิปหน้าผมตีหวดเลยดีกว่าคลิปนี้เลยไหมล่ะ และไฮไลท์ของเรา นี่ครับผม ไฮไลท์ของเรา All Stat สาม maybe All Stat สาม กิน mana ร้อยลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเมื่อฟาร์มนะครับบวก อี เอ็กซ์ พี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบวก drop rate อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าบวกเจ็ด เอส พี ดี เพิ่มอีกหนึ่งนะครับบวกเก้าวิ่งไวอีก โอ้ how much how much more เฮล่าเขาขายกันไม่บวกอยู่ที่ หกพัน กว่าบาท เจ็ดพัน น่ะ แต่ไม่ต้องห่วงคลิปนี้กูเติมหมื่นหนึ่งถ้าไม่ได้อีกใบกูว่าแจ้งอยู่ดีแต่ถ้าหยุดตอนนี้ถ้าหยุดตอนนี้เนี่ยกำไร ห้าพัน นะ มิ้นขายแล้วก็พอละคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีพี่ๆก่อนแล้วกันเพราะว่าคนดูอย่างดีก็หมื่นสองหมื่นคนนะได้สองสามร้อยบาทเองอะยังไม่คุ้มค่าเติมเลยกูกราบสวัสดีแล้วกูไปก่อนเลยดีกว่ายังไงก็ได้อยู่แล้วห้าพัน <laughs> แต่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 คนดูผมก็คงเสียใจแย่เลยดิคือถ้าผมมาห่วงเงินห้าพันนะกับผมแบบห่วงว่าคนดูของผมจะไม่ได้ดูอะไรที่มันเมามันอ่ะ เออหัวใจเขาจะไม่ได้แบบ นี่แหละว่าเศษตังหลังตู้เย็นหอบเงินห้าพันหนีลงคันนาไปอ่ะ เข้าใจปะบอกเวลาเพราะฉะนั้นแล้วผมไปต่อ นะครับผมผมไม่สนหรอกไอ้เงินห้าพันเด็กน้อยนะครับผมฉีกลูกตาดูผมทำเพื่อพวกคุณเพราะฉะนั้นกดไลค์ซะ จะได้เมามันจนถึงขีดสุดยี่สิบฟองคาฟ้าหมดไปอีก สองพัน บาทดูสิว่ามันจะเป็นยังไงขออนุญาตลัวแล้วมาดูทีเดียวไปครับ บอกเวลา แล้วผมหมื่นหกอะเด แล้วผมมาอีกใบอะเด แล้วผมมาอีกใบก็หมื่นหกอะเด เออแล้วผมมาอีกใบอะเดพี่น้องชาวไทยอะเด แล้วผมเอินยับเลยอะเด เฮ้ย how much เออไอ้เหี้ยมัน how much มาอีกแล้วอะ หน้าเปลี่ยนแต่คำถามเดิม <laughs> demand เพิ่ม supply ลง เออแคทเลนนี่ครับผมแฮร์แบร์อันนี้โปกโปกร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบเราจำราคาได้ เนาะส่วนอันนี้ก็เน้นเน้นไป จัดไปสองพัน ไปต่อเลยปะผมว่าต่อเลยยังไงวันนี้ก็ลอยตัวละ อืมลอยตัวละไม่เราไม่เอาเราไม่เอาเยอะกำไรเราไม่เอาเยอะเราแบบชิวเออขายไหมครับไอ้เหี้ยนี่แบบ translate มาเป็นภาษาไทย อ่ะยี่สิบฟองไม่ต้องแย่งกันน้องเดี๋ยวพี่เอามาให้สี่ห้าอันเดี๋ยวน้องเอาไปเลยเดี๋ยวพี่ลงตลาดน่าจะหัวเช้าอืมไม่ต้องแย่งกันราคาพี่ไม่เอากำไรเยอะ นะอย่าลืมกดไลค์ด้วยเตรียมตัว ยี่สิบฟอง ไปครับ จ่าย สองพัน ได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบ ควรทำยังไงดี มันก็มีบ้างด้านมืด มันก็มีด้านบงด้านมืดกันบ้างขอยี่สิบฟองไป ขอยี่สิบฟอง สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ แปดพันหมดไปแค่แปดพันถูเราได้มาตั้งเราได้มาตั้งหมื่นสี่แน่ใช่ไหม ไปต่อ ร่ำรวยร่ำรวยเว้ยเอ้ยพรุ่งนี้รวย ยี่สิบฟองสุดท้าย how much ไม่มีใครถามกูเลยว่า how much ไอ้เหี้ย เอ บี ทีหนึ่งไปครับ อ่าคาฟ้ายูนิฟอร์ม คาฟ้ายูนิฟอร์มตัวเดียว ไม่เป็นไร กำไรสี่พันกำไรสี่พันกำไรสี่พันแล้วก็ทุกคนก็กำไรใจด้วยได้ดูผมเปิด ใช่ไหมชอบไหมชอบกดไลค์อืมชอบกดไลค์เลยจะได้เปิดการมองเห็นให้กับผมบ้างนะครับผมผมได้แบบเออหาตังค์มาเติมใหม่ไงดีไหม นะแต่ว่าวันนี้ก็คือเท่าทุนเท่าทุนแน่เท่าทุนแต่เดี๋ยวนะไอ้พวกนี้ผมเอาไปต่อยอดให้นะเดี๋ยวผมเอาไปขึ้นบวกเจ็ดให้ใครอยากเห็นบวกเจ็ดคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับผมเดี๋ยวเอาไปขึ้นบวกเจ็ดให้ โอ้ไม่ต้องห่วงผมจะไม่มีทรัพยากรนี่นับนับนี่ สี่สิบหกเม็ดสองหมื่นเจ็ดหกสิบสามพี่มีอาดาน้อยเกินหกสิบสามมันตีไม่ขึ้นหรอกพี่ เออไม่เหมือนบางเกมเติมไปไม่ได้เหี้ยอะไรเลย แถมแล้วกันเว้ยยี่สิบฟองเว้ย สนองเผื่อมีเสือขาวมาวิ่งเล่น สวยๆยี่สิบฟอง อันนี้ถือว่าแถมก่อนปิดคลิป ฉีกลูกตาน้อยๆดูซะเด็กเอ๋ยเด็กน้อยความรู้เจ้ายังด้อยเร่งศึกษาไป <laughs> ชื่อไม่ขึ้นเลย <laughs> ไม่สนไปอีกสิบฟอง ไม่ขึ้นไปอีกสิบฟอง ไม่ขึ้นไปอีกห้าฟอง สวัสดีครับ เจ๊งเรียบร้อยครับกำไรที่ได้มาหายไปละเอาละเจอกันคลิปหน้ากูไปละ เจอกัน